สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Aniverse Channel คลิปนี้ Aniverse Channel จะพาไปเจาะลึกดันเจี้ยนเมืองโดลัน ตั้งแต่ชั้น 1 จนถึงบอสเบฮีมอธกับดาบปีศาจคาลัดบอก วันนี้เราจะไม่เล่าแบบผ่านๆเหมือนในอนิเมะนะครับ แต่จะเจาะลงไปว่าในเว็บโนเวลกับไลท์โนเวลเขาเล่ารายละเอียดดันเจี้ยนนี้ยังไง อะไรถูกย่อ ถูกเปลี่ยน ถูกตัดทิ้ง แล้วดาบที่มุโคดะเก็บกลับมาจริง ๆ มันโคตรใหญ่แค่ไหนในโลกของเรื่องนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปลงดันกันครับ เมืองโดลันและดันเจี้ยน 30 ชั้นจริง ๆ ไม่ได้มาเล่น ๆ ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าดันเจี้ยนที่มุโคดะลงในซีซั่น 2 เนี่ย มันคือดันเจี้ยนใต้เมืองโดลัน หรือที่บางซับเขียนว่าดอรัน โดลาน ดอรัน เมืองนี้ไม่ได้เป็นแค่เมืองผ่านทางเฉยๆ แต่เป็นเมืองดันเจี้ยนโดยตรง มีดันเจี้ยนใต้ดินขนาดใหญ่ทั้งหมด 30 ชั้น ของสำคัญคือก่อนมุโคดะมา เคยมีแค่ปาร์ตี้ระดับตำนานที่ชื่อประมาณว่าซันปาร์ตี้เท่านั้นที่เคยลงไปถึงชั้นสุดท้าย แต่ยังไม่มีใครเคลียร์บอสชั้น 30 ได้เลย เพราะงั้นพอปาร์ตี้ของมุโคดะลงไปแล้วกลับขึ้นมาด้วยสภาพสบายๆ บวกแบกของเต็ม item box ในสายตาคนในเมืองคืออยู่ระดับตำนานใหม่ของดันเจี้ยนแบบเนียนๆเลย ชั้น 1-10 ของ warm up สำหรับปาร์ตี้เทพ แต่โหดพอจะฆ่าคนธรรมดาได้สบาย ชั้นต้นๆ ทั้งในอนิเมะและต้นฉบับจะเป็นดันเจี้ยนหินสไตล์คลาสสิก มอนสเตอร์พวกกอบลินหมาป่า เกราะเดินได้ต่างๆ สำหรับนักผจญภัยทั่วไปเนี่ย ลงแค่ชั้น 5-10 ก็ถือว่าเสี่ยงแล้ว ไฮไลท์อยู่ที่บอสชั้น 10 เป็นแมงมุมยักษ์สายพิษ ประมาณเวนอมทารันทูล่า ในสายตาปาร์ตี้มุโคดะบอสชั้น 10 คือขนม เพราะโดราจังเปิดไฟ boost เทพสงครามแล้ว ยิงทีเดียวจบ แต่ในต้นฉบับเขาเขียนให้เห็นชัดว่า พิษของมันแรงระดับฆ่าคนธรรมดาแบบไม่ทันตั้งตัว ถ้าไม่มียาถอนพิษหรือพรต้านสถานะพิษปกติ ปาร์ตี้สายโง่ๆยังไงก็ตาย ตามเว็บโนเวลช่วงนี้เองที่มีการเล่นมุกเรื่องพรจากเทพครั้งแรก ๆ ว่า มุโคดะแทบกันพิษได้อยู่แล้ว เพราะมีทั้งพรลม ไฟ ดิน 3 ดวงรวมกันเท่ากับต้านสถานะผิดปกติระดับสูงมากๆอนิเมะโชว์ให้เห็นภาพว่าโดราจังเก่ง แต่ต้นฉบับกำลังบอกเพิ่มว่าระดับพิษของดันนี้มันโหดกว่าที่อนิเมะทำภาพให้รู้สึกเยอะ ชั้น 11-20 กับดักโหด บอส และหีบสมบัติลวงโลก กับบทพิสูจน์พรเทพ ลงลึกไปช่วงกลางดัน ดันเจี้ยนเมืองโดลันจะเริ่มเล่นของจริง โดยเฉพาะในเว็บโนเวล มีทั้งห้องกับดักน้ำ อยู่ดีๆ น้ำทะลักจากผนังหรือเพดาน ถ้าไม่มีเวทธาตุลมหรือดินคุมสถานการณ์ หรือไม่มีพลังของเฟล ปาร์ตี้ปกติก็จมน้ำหาย มีห้องบอสที่แยกเป็นตอนย่อยๆ อย่างตอนที่ชื่อประมาณว่าบอสชั้น 26 ไฮไลท์อีกจุดคือหีบสมบัติปลอม ชั้น 20 จะมีหีบล่อ เปิดแล้วไม่มีของ มีแต่แก๊สพิษพุ่งออกมา ในอนิเมะจะเล่าแบบขำๆว่า เฟลเตือนว่าอันนี้มีกลิ่นพิษ เทพีลมโผล่มาบอกในหัวมุโคดะว่า ด้วยพรทั้งหมดที่มีอยู่ นายโดนพิษระดับนี้ไม่เป็นไรหรอก แต่ในเว็บโนเวลจะลง detail ชัดเลยว่า พรเล็กจากลม ไฟ ดิน 3 ดวง รวมกันเท่ากับได้ค่าต้านสถานะพิษปกติเทียบเท่าพรระดับ 1 ดวงเลย คือพูดตรงๆว่าถ้าไม่ใช่มุโคดะที่โดนเทพสปอย นักผจญภัยธรรมดาเปิดหีบนี้ มีสิทธิ์นอนตายบนชั้น 20 ได้ง่าย ๆ เลย ดันเจี้ยนนี้นายไม่ใช่แค่ตีมอนให้เก่ง แต่ทดสอบทั้งความรู้เรื่องกับดัก ทรัพยากรแก้พิษ และดวงบวก blessing ตรงๆ ชั้น 21-25 ป่าจำลองและวาสุกิ ด่านที่โชว์ว่าโดราจังไม่ธรรมดา พอลงมาช่วงชั้น 21-25 บรรยากาศจะเปลี่ยนทันที จากอุโมงค์หินกลายเป็นชั้นป่าจำลอง ในต้นฉบับเขาเขียนว่ามันเป็น forest floor มีต้นไม้สูง มอนป่าหนาแน่น และมอนระดับ S class อย่างวาสุกิ งูยักษ์พิษแรงตัวหนาถึกจัด ตรงนี้ในอนิเมะก็โชว์เหมือนกัน แต่เว็บโนเวลลง inner เพิ่มว่า ปกติวาสุกิเนี่ยสำหรับนักผจญภัยทั่วไปเท่ากับของระดับตำนาน แต่โดราจังเปิด buff เทพสงครามแล้ว ซัดลงแบบ one shot ซีนนี้ไม่ได้มีแค่เท่อย่างเดียว แต่ในมุมคนอ่านเนิร์ดมันคือการย้ำว่าปาร์ตี้ของมุโคดะกำลังเดินอยู่ในดันเจียนระดับที่ถ้าไม่มีเฟล โดราจัง ซุย ไม่มีใครควรมาเดินเล่นสบายๆแบบนี้เลย ชั้น 21-29 บึง ทะเลทราย และสภาพแวดล้อมที่ฆ่าคนได้ง่ายกว่ามอน ในเว็บโนเวลเขาเจาะแต่ละชั้นแบบละเอียด ชั้น 28 คือชั้นบึง พื้นแฉะ ลื่น มีมอนลอบกัดจากในน้ำ ถ้าไม่มีเวทธาตุลมหรือดินช่วยทำทาง แค่การเดินก็เสี่ยงมาก ชั้น 29 คือชั้นทะเลทราย กลางวันร้อนจัด กลางคืนหนาวจัด เจอมอนทะเลทรายพวก sandworm sand scorpion และ giant sand golem ตรงนี้เองที่เน็ตซูเปอร์ของมุโคดะถูกใช้แบบเต็มศักยภาพ ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารอร่อย เขาควักทั้งเครื่องดื่มเกลือแร่ น้ำดื่มเย็น ผ้าคลุมกันแดด ไอศครีมช่วยลดอุณหภูมิ ของกันหนาวใช้ตอนกลางคืน ดันเจี้ยนเมืองโดรันเลยไม่ใช่โหดแค่เพราะมอนอย่างเดียว แต่เป็นดันที่สภาพแวดล้อมสร้างขึ้นมาให้ฆ่าคนที่เตรียมตัวไม่ดีก่อนถึงบอส ในอนิเมะจะเห็นภาพทะเลทรายแค่บางซีน แต่ในเว็บโนเวลอ่านแล้วจะชัดมากว่า ถ้าไม่มีทั้งพรเทพเน็ตซูเปอร์และ family ระดับท็อปแบบนี้ ปาร์ตี้ธรรมดาแทบไม่มีสิทธิ์มาถึงชั้น 30 เลย ชั้น 30 เบฮีมอธบอสที่อยู่คนละลีกกับชั้นอื่น ชั้นสุดท้ายห้องบอสเป็นห้องทรงโถงใหญ่มาก บอสของดันเจี้ยนนี้คือเบฮีมอธต้นฉบับบอกว่ามันคือสัตว์ใหญ่ระดับที่ตัวเดียวเปลี่ยนดันทั้งอันเป็นหลุมศพได้ ลักษณะคร่าวๆคือ รูปร่างเหมือนสัตว์สี่ขาขนาดมหึมา ผิวหนังหนาแบบเกราะธรรมชาติ ดาบธรรมดาฟันแล้วแทบไม่เข้า เวทโจมตีระดับปกติแทบไม่จิ้มอะไรได้ ในเว็บโนเวลจะใส่ inner ของมุโคดะเยอะมากๆ แนวตานว่านี่มันบอสที่ควรให้คนสาย raid เท่านั้นมาเจอ ไม่ใช่พ่อครัวจากต่างโลกแบบฉันเนี่ย การต่อสู้จริงๆ พอเฟลกับโดราจังลองโจมตีไปสักพัก จะเห็นชัดว่า damage เข้าแต่เข้าได้ไม่คุ้มแรง การต่อยสวนของเบฮิมอตหนักระดับที่ถ้าตัวใดรับตรงๆ โดยไม่ตั้งตัว มีสิทธิ์เดี้ยงได้ สุดท้ายคนที่ทำให้สมดุลเปลี่ยนคือซุย ซุยใช้กรดของตัวเอง ยิงใส่ผิวเบฮิมอตแบบรัวๆ เกราะผิวที่หนาโคตรๆเริ่มละลาย พอเกราะบางลงเฟลกับโดราจังก็สามารถทำ damage ได้เต็มๆ สุดท้ายเบฮิมอตล้ม ดันเจียนที่ไม่มีใครเคลียร์มานาน ก็ถูกเคลียร์โดยปาร์ตี้ที่มีพ่อครัวเป็นคนคุมกระเป๋าของ ต้นฉบับการต่อสู้ตรงนี้คือตัวอย่าง pure ๆ ของการแบ่งบทบาท Family เฟลคือ fighter สาย brute force โดราจังคือ damage เวทหรือ hit and run ซุยคือตัวเจาะเกราะหรือ utility สุดโกง
หลังปราบเบฮีมอธรางวัลปลายดันไม่ใช่แค่เงิน
แต่คือดาบปีศาจคารัตบอก ในอนิเมะเขาบอกแค่ว่าเป็นดาบอะดาเมนไทสาย lightning แต่ในเว็บโนเวลและข้อมูลโลกจะบอกชัดว่าคารัตบอกคือหนึ่งในดาบปีศาจที่ทั้งโลกมีอยู่แค่หยิบมือ วัสดุคืออะดาเมนไทโลหะระดับสูงสุด ในตัวดาบมีเวทสาย lightning ฝังอยู่ ดาบแบบนี้ปกติจะถูกเก็บในคลังหลวงของประเทศนั้นๆ ไม่ใช่ของที่ปล่อยให้คนถือเดินเล่น พูดง่ายๆคือมันคือสมบัติชาติ จากมุมมุคดะดาบนี้มีสถานะ 2 ชั้น 1 ในเชิงพลังมันคือ Infinity Plus One Sword ของเรื่องนี้ ตัดเกราะมอนระดับบอสได้สบาย ฟาดทีเดียวมีสายฟ้าลง 2 ในเชิงการเมือง มันคือป้ายประกาศตัวเองให้ทุกประเทศรู้ว่า ฉันมีของที่ประเทศนายอยากได้ เพราะงั้นในเว็บโนเวลหลังกลับจากดัน มุคดะเลยไม่ได้เอาดาบมาใช้เดินเก๋ๆ แต่เก็บเงียบไว้ใน item box ก่อน จนกระทั่งมีเหตุการณ์หลังจากนั้นที่ต้องใช้ดาบเจาะเกราะมอนแบบเลวีอาทัน เขาถึงจำใจเอาออกมาใช้ แล้วเรื่องของดาบปีศาจก็เริ่มดังออกนอกวง ตรงนี้แหละที่อนิเมะซีซั่นนี้ยังแตะแค่ครึ่งเดียว ยังไม่ได้ขยายว่าดาบนี้เปลี่ยนภาพลักษณ์ของมุคดะในสายตาโลกภายนอกยังไงบ้าง ดันเจี้ยนโดลันในฐานะหมุด world building ของเรื่อง ถ้ามองภาพรวมดันเจี้ยนเมืองโดลันไม่ได้เป็นแค่ดัน quest ธรรมดา มันทำ3อย่างพร้อมๆกันเลย 1. โชว์ความเหลื่อมระดับของปาร์ตี้มุคดะกับค่าเฉลี่ยของโลก ปาร์ตี้ที่เคยลงถึงชั้น 30 มีแค่ซันปาร์ตี้ในอดีต มุคดะลงไปแบบเที่ยว แต่จริงๆ คือทำลายสถิติโลกเงียบๆ 2. ใช้โชว์บทบาทของเนสซูเปอร์บวกพรเทพ บวก family กับดักพิษก็พรต้านสถานะช่วย ชั้นทะเลทรายก็เนสซูเปอร์ช่วยเรื่องสภาพแวดล้อม บอสเบฮิมอตก็ซุยและพลังทีมเวิร์กช่วยยิงบอส 3. ปูทางไปสู่การเมืองระดับโลกกับดาบปีศาจ ดันที่เคยเป็นตำนานของประเทศ ถูกเคลียร์ด้วยคนต่างโลก ดาบสมบัติชาติไปอยู่ในมือพ่อครัวเนสซูเปอร์ ทั้งหมดนี้ทำให้ arc ดันเจี้ยนโดลัน เป็นจุดเปลี่ยนจากเรื่องเที่ยวกินชิวๆไปสู่เรื่องที่ทั้งเทพ ทั้งประเทศต้องเริ่มมองมุคดะเป็นตัวแปรของโลกแบบจริงจังเลย และนี่คือการเจาะดันเจี้ยนเมืองโดรันแบบเนิร์ดๆตั้งแต่โครงสร้างชั้นดัน บอสเบฮีมอธไปจนถึงความหมายของดาบปีศาจคาลัดบ็อกที่อนิเมะยังเล่าไม่หมด ถ้าคุณชอบคลิปแบบขุดลึกดันเจี้ยน หรืออยากให้เจาะดันเจี้ยนอื่นต่อ ไม่ว่าจากเรื่องนี้หรือเรื่องอื่น ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กด subscribe Aniverse Channel พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปเนิร์ดๆแบบนี้ในตอนต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ